ครับมาแล้วครับนะ Civic ครับนะเข้าใหม่ครับตัว FC นะปี 2019 ครับนะราคายังไม่มาครับนะเลขไมล์150,000ครับนะแต่ผมคิดว่าราคาน่าจะอยู่ประมาณ 579,000 นะสามารถฟรีดาวน์ได้ครับนะผ่อนอยู่ประมาณ 9,500 นี้สบายๆเลยใครอยากได้ติดต่อมานะครับนะเพิ่งเข้ามาวันนี้เลยรีบมาถ่ายให้ดูกันครับนะกลัว FC จองไม่ทันกันครับนะ ด้านหน้าครับมาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์ครับนะเป็น 1.8 EL นะปี 2019 ครับนะแล้วก็ด้านล่างมีไฟตัดหมอกให้แล้วเรียบร้อยครับนะโครเมียมสวยๆครับไม่เหลืองไม่แตกไม่ลอกนี่คือรถสภาพเข้าใหม่แรกเข้าแบบนี้เลยนะล้อแม็กสวยๆครับนะทั้ง4ล้อครับนะบอกเลยว่า Honda เขาออกแบบมาดีมากล้อแม็กนี้ไม่มีรอยปีนฟุตบาทเลยแล้วก็ภายในได้เป็นเบาะหนังครับนะสวยๆครับหน้าจอทัชสกรีนนะคอนโซลด้านหน้าไม่มีรอยของแดดเลียเลยแล้วก็ในส่วนของท้ายนี่ไม่มีชนหนักมาแน่นอนครับนะส่วนรายละเอียดต่างๆรอบคันนี้ไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วครับนะแมนน้อยเพชรยนต์นะคนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับนะวันนี้ก็มี Honda ครับนะตัว Civic ครับนะ 1.8 EL ปี 2019 นะสีสวยครับอีกคันหนึ่งเพิ่งเข้ามาวันนี้เลยฝุ่นยังเกาะอยู่เลยนะแต่สภาพแรกเข้าแบบนี้หายากครับนะไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนคัดรถเกรด A มาเพื่อ FC อยู่แล้วครับนะเราซื้อรถมาเราซื้อรถไม่เอามาซ่อมแล้วขายครับนะเราซื้อรถมาด้วยสภาพเกรด A ครับนะลูกค้าซื้อไปไม่ต้องเอาไปลุ้นเอาไปซ่อมครับนะเอาไปใช้งานยาวๆเลยครับนะกับตัว Civic FC 1.8 EL ครับนะปี 2019 ครับนะเลขไมล์150,000ครับนะกับราคาที่ผมคาดไว้นะราคายังไม่เข้าครับนะอยู่ที่ประมาณสัก 579,000 น่าจะอยู่ประมาณนี้นะใครอยากได้ติดต่อมาครับนะสวยๆอย่างนี้หายากครับนะ นะอาจจะเพิ่มอยู่ประมาณ 20,000 นะ ถ้าผมคาดไม่ผิดนะก็อยู่ประมาณ599 ถึง 579 อยู่ระหว่างนี้แหละนะเพราะว่าราคายังไม่เข้านะผมคิดว่าอยู่ประมาณนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 10,000นะประมาณนี้ครับนะสวยๆครับอีกคันหนึ่งครับนะมาให้ดูด้านหน้าก่อนเลยนี่คือสภาพแรกเข้านะตัวโครเมียมสวยๆครับนะเห็นไหมครับนะตรงนี้เขาเปิดฝากระโปรงนะมันไม่ได้อ้านะเขาเปิดฝากระโปรงอยู่นะ เปิดฝากระโปรงอยู่นะในส่วนนี้ครับนะด้านหน้าครับนะกระจังครับนี่ครับโครเมียมสวยๆนะไม่มีชนหนักมาแน่นอนให้ดูแก็บก่อนนะ นี่ครับนะแก็บระหว่างตัว กันชนครับแล้วก็ตัวรถครับนะไม่มีอ้านะนี่คือสภาพแรกเข้าแบบนี้เลยเข้าใหม่ยังไงนะรอ QC ครับนะรถเพิ่งเข้ามาวันนี้ลงเทรลเลอร์ครับนะฝุ่นอะไรยังเกาะอยู่เลยนะให้ดูก่อนตัวหนังสือนะยังมีครบแต่บอกเลยว่าชงแล้วนะเหมือนกับคันที่ผมเคยรีวิวมาเลยนะ สภาพแบบนั้นเลยนะ สภาพป้ายแดงแน่นอนครับนะล้อแม็กครับนะ เป็นแม็กอัลลอยนะสวยๆขอบ 17 ครับนะ มาในขนาดยางครับนะ 215/55 R16 นะ ตัวนี้เดี๋ยวผมดูปียางให้นะ ปี 2022 ครับนะ ก็สามารถใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะ สวยๆครับนะ ไฟเลี้ยวแล้วก็ตัวโคมไฟนี้ไม่เหลืองไม่แตกไม่ลอกอยู่แล้วนะ สภาพแบบนี้เลยด้านหน้ามาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์นะครับนะ ก็ภายในครับนะอาจจะมีตมมีอะไรนิดหน่อยนะครับนะ แต่การแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบครับนะ การยาซิลิโคนจากโรงงานอยู่ครบปกติเหมือนเดิมเลย ตรงนี้ก็เป็นรอยพวกรอยฝุ่นรอยอะไรนะผมมือปัดให้อย่างนี้นะ ก็ถือว่าโอเคครับนะ 1.8 EL ครับนะก็มีกล้องเลนวอตให้นะสำหรับมองจุดอับครับฝั่งซ้ายมีมาให้แล้วเรียบร้อย ส่วนกระจกก็เป็นกระจกแท้ผมให้ดูก่อนนะนี่ครับ เป็นกระจกแท้จาก Honda ครับมือจับนะลงโครเมียมสวยๆครับนะ แล้วก็ตรงด้านหลังนะผมขออนุญาตเปิดให้ดูครับนะ ภายในครับนะเป็นเบาะหนังนะ สภาพสวยๆครับนะนี่คือยังไม่สปานะ แต่บอกเลยว่าถ้าสปานี่เราถอดเบาะออกทั้งหมดนะ ดูดฝุ่นออกครับนะ ยันพรมครับนะ นี่ครับนะ สภาพแรกเข้าสวยๆอย่างนี้หายากครับนะ แล้วก็ตัวบานพับครับนะ ทั้งบนและล่าง นี่ครับนะ อยู่ในสภาพดีเลยนะครับนะ ขนาดกระจกเล็กก็เป็นของแท้นะ ไม่ใช่ว่าแตกแล้วเอาที่อื่นมาใส่นะ เราไม่ทำอย่างนั้นแน่นอนครับนะ ส่วนด้านหลังครับนะก็เป็นตัว ไฟเลี้ยวครับนะ เป็นตัว C ครับนะก็เป็น Civic นะเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วครับนะ สวยๆครับนะไม่เหลืองไม่แตกไม่ลอกกัน แล้วก็ภายในไม่มีรอยไอน้ำเลย นี่ครับนะ ถ้ามีรอยไอน้ำนะ แสดงว่ามีจุดแตกอากาศเข้าไปได้นะ เกิดคอนเดนซ์อยู่ด้านในนะ แต่คันนี้บอกเลยว่าไม่มีแน่นอนนะ ตัวกล้องหลังเขานี่ชัดๆครับนะ ผมให้ดูก่อน นี่นะตัวเลนเขา ใสๆครับ ป้ายทะเบียนสวยด้วยครับนะ 8034 ครับนะ ด้านล่างครับนะ นี่นะไม่มีชนหนักมาแน่นอนสภาพสวยๆครับนะ สันเหลี่ยมของฝากระโปรงด้านหลัง นี่ครับคมๆ จุดลักยิ้มนะที่ผมดูนะ ที่ผมดูตาผมนะ ไม่ค่อยมีเลยนะ ไม่มีเลยแหละนะ แล้วก็ด้านหน้าจุดหินกระเด็นนี่ไม่ค่อยมีเหมือนกัน ลูกค้าคนเก่านี้ดูแลรถดีมากนะครับนะกันชนด้านหลังครับแก็บระหว่างตัวรถ นี่ครับนะ ไม่มีอ้าเลยนะครับนะ นี่คือสภาพแรกเข้าแบบนี้เลยนะครับนะสวยๆล้อแม็กสวยๆอย่างนี้ครับนะ นี่สภาพของหลังคา อาจจะมีฝุ่นอาจจะมีอะไรนะครับนะ เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามา ตัวกระจกครับนะ กระจกพับข้างปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้าแล้วนะ ตรงนี้เป็น LED นะ เป็น LED มีมาให้แล้วก็สภาพของล้อฝั่งคนขับครับ ฝั่งขวานะ ล้อแม็กนี่สวยมาก แล้วก็ภายในครับนะ ซุ้มโช้คนี่ครับนะ ของแท้ครับ นะ แก็บครับนะระหว่างกันชนครับไม่มีอ้าแน่นอน นี่คือสภาพเดิมๆแรกเข้าแบบนี้เลยนะ มาในขนาดฟิล์มผมดูให้นะ มาในขนาดฟิล์มประมาณ ที่ผมดูนะประมาณ 80 นะ 80 ถือว่า ก็โอเคนะขับตอนกลางคืนนี้ก็ปลอดภัยอยู่กำลัง ไม่มืดเกินไปนะถ้าร้อยนี่มืดเลยแหละนะถ้าร้อยฟิล์มอยู่ในสภาพดีปกติเลยนะใครอยากได้ติดต่อมานะครับนะสวยๆอย่างนี้หายากครับนะแล้วก็ตัว นี่ครับนะตัวเบาะเป็นเบาะหนังครับนะสปอร์ตเข้ารูปครับนะรับสรีระแล้วเรียบร้อยนะปรับไฟฟ้าครับฝั่งคนขับนะส่วนฝั่งคนนั่งข้างก็จะเป็นตัว manual อยู่นะเบรกมือไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยครับนะพวงมาลัย3ก้านครับ multifunction นะไล่ด้วยด้ายสีขาวครับนะ แจ่มๆที่สวยอย่างนี้หายากครับนะแล้วก็ตรง นี่ครับนะบานพับคาน A ครับนะตัวหนังสือนี่คมกริบเลย ไม่เคยโดนชนหนักมาแน่นอนนะ แล้วก็ตัวนี้ครับนะอาจจะมีฝุ่นอาจจะมีอะไรนิดนึงเดี๋ยวเราสปาให้นะบอกเลยว่าสภาพสวยๆแจ่มๆอย่างนี้หายากครับนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในกันนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าภายในกันแล้วกันนะ ก่อนจะเข้าภายในครับนะมาดูตรงประตูก่อนครับนะออโต้ครับนะหน้าคู่ครับนะแล้วก็เซ็นทรัลล็อกให้แล้วเรียบร้อยกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยครับนะตรงนี้เป็นหนังครับนะ soft touch นะหนัง soft touch ไม่ใช่พลาสติกขึ้นรูปนะตรงนี้จะเป็นพลาสติกขึ้นรูปครับนะสวยๆตรงนี้ก็ไล่ด้วยด้ายสีขาวก็ถือว่าโอเคสวยๆนะ แล้วก็เปิดฝากระโปรงด้านหลังครับด้วยระบบไฟฟ้านะกด ปุ๊บด้านหลังเด้งเลยนะ มีมาให้แล้วเหมือนกันนะครับนะ มาขออนุญาตเข้าภายในรถครับนะเหยียบเบรกครับนะสตาร์ท หน้าจอครับนะ <coughs> ขออภัยหน้าจอทัชสกรีนครับนะเต็ม ครึ่งใบนะครึ่งใบนะถ้าเต็มใบก็จะเป็นเหมือนตัวใหม่นะจะเป็นตัว FE อันนี้เป็นตัว FC นะก็จะเป็นประมาณครึ่งใบอยู่ตรงกลางครับนะขออนุญาตลดเสียงเพลงครับนะอย่าติดลิขสิทธิ์ โอเคครับนะเลขไมล์แสดงที่ 157,905 กิโลเมตรครับนะก็สวยๆหน้าจอทัชสกรีนแล้วนะสามารถควบคุมแอร์ได้ด้วยนะควบคุมแอร์แบบหน้าจอได้เลยนะตัว AC on off มีหมดครับนะโหมดมีหมดครับนะ แล้วก็คอนโซลครับไม่มีรอยของแดดเลียเลยนี่ครับนะสวยๆแจ่มไหมแจ่มนะ สภาพอย่างนี้หายากครับนะตัวไฟใช้งานได้ปกติเลยนะสภาพหลังคาไม่มียันมหาอุดนะครับนะ ให้ดูก่อนสวยๆอย่างนี้หายากครับนะเบาะด้านหลังสวยไหม แจ่มนะ แจ่มนะใครอยากได้ติดต่อมา ผมคาดว่าผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 นะถึงประมาณ 10,000 คันนี้ถ้าใครอยากได้แค่ติดต่อมานะไม่ติดต่อไม่ได้นะครับนะ ต้องการคนอยากได้รถใช้งานจริงๆนะต้องการคนอยากใช้งานรถจริงๆนะไม่ใช่ว่าผมมีแผนอีก 2-3 เดือนผมอยากได้คันนี้รถไม่อยู่รอนะครับนะผมบอกเลยว่ารถที่นี่มาไวไปไวครับนะเซลล์50 คนทุกคนมีสิทธิ์ขายคันนี้หมดครับนะ อยากได้ติดต่อมาปรึกษากันก่อนได้ครับนะทำอาชีพนี้เงินเดือนเท่านี้รับสดนะสามารถซื้อได้ไหมติดต่อมานะเกษตรกรสามารถซื้อได้เหมือนกันนะแค่มี เล่มเขียวนะ แค่มีเล่มเขียวนะเป็นเขาเรียกอะไรนะ farm book นะ book farm นะ ทำได้เหมือนกันครับนะทำกี่ไร่ข้าวกี่ไร่สวนปาล์มสวนทุเรียนอย่างเงี้ยเรามีราคากลางหมดนะสามารถซื้อได้เหมือนกันโอเคไหมครับนะแล้วก็ในส่วนของขายึดครับนะไม่หักไม่งอ นะไม่มีการถอดไปเอาไปต่อเอาไปเชื่อมไม่มีแน่นอนแล้วก็ให้ดูหัวน็อตก่อน นี่ครับหัวน็อต นี่ไม่เคยโดนประแจแตะนะหัวใสๆอย่างนี้หายากครับนะอยากได้แค่ติดต่อมานะผมคิดว่าผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 หมื่นนึงนะ ราคายังไม่มาผมคิดว่าอยู่ในประมาณเรท5 579 599 ประมาณนี้ นะครับนะเพิ่งเข้ามาวันนี้เลยนะเพิ่งลงรถเทรลเลอร์เลยนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องครับ ครับมาในส่วนของห้องเครื่องนะก็เหมือนเดิมครับนะรถเพิ่งเข้ามาใหม่ครับนะอาจจะมีเขม่าอาจจะมีอะไรนิดนึงนะแต่บอกเลยว่าไม่เคยถอดไปทำแน่นอนให้ดูสันเหลี่ยมก่อนนี่ครับนะ ตรงนี้เป็นฝุ่นนะ ขัดออกนะตรงนี้ขัดออกนะเดี๋ยวผมทำความสะอาดให้แล้วก็ในส่วนของยางกันลมนะ กันลมนะสำหรับตัว นี่นะอยู่ในสภาพดีครับนะคานสวยๆนะแบตเตอรี่เกินปีครึ่งเปลี่ยนให้ครับนะฟรีครับนะแล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีครับลูกค้าเอาไปนับต่อกิโลได้เลยนะตัวนี้ไม่ต้องกังวลครับนะ คันนี้น่าจะไม่ 150,000นะน่าจะเปลี่ยนถ่ายไอตัวน้ำมันเกียร์แล้วเรียบร้อยนะไม่ต้องกังวลครับนะน้ำมันเกียร์นี้เปลี่ยนทุกๆ150,000กิโลอยู่แล้วนะก็ไม่ต้องกังวลครับนะเราดูแลเรา QC ก่อนส่งมอบลูกค้าอยู่แล้วครับนะสภาพป้ายแดงห้องเครื่องเดี๋ยวผมทำความสะอาดให้กับเครื่องยนต์ครับนะของ Honda ครับนะ4สูบ16 วาล์ว เป็นเครื่องเบนซินขนาด 1.8 ลิตรครับนะ141 แรงม้าลื่นปื๊ดปาดแน่นอนนะผมว่า 1.8 กำลังพอดีนะสำหรับคนที่เป็นสาวก Honda FC นะต้องคันนี้ครับนะ 1.8 EL ครับนะปี 2019 นะไม่150,000ครับนะราคาที่ผมคิดนั้นได้อยู่ที่ประมาณ 579,000 ถึงประมาณ 599,000 นะ579 กับ 599 อยู่ประมาณนี้แต่ผ่อนบอกเลยว่าผ่อนอยู่ประมาณ10,000นะ10,000ผมขอตีไว้ประมาณนี้นะเดี๋ยวถ้าราคามาเดี๋ยวผมอัปเดตในอัลบั้มให้นะไปดูได้เดี๋ยวผมอัปเดตให้เดี๋ยวผมมาถ่ายให้อีกรอบแล้วกันนะตอนชงเสร็จนะแต่กลัว FC จองไม่ทันกันก็เลยรีบเอามารีวิวให้ FC ได้ดูก่อนนะครับนะสุดท้ายนี้ครับนะแมนน้อยเพชรยนต์ครับคนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีก็ขอตัวลาไปก่อนแต่จะก่อนลานี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับนะจะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆสวยๆแบบนี้ครับนะเข้ามานะรีบจองให้ทันคันนี้ครับสุดท้ายนี้ก็สวัสดีครับ